ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เจ้าก็ยกอยู่เพราะว่าเถอะ
ว้าวเป็นยังไงมาจังไหนหาบ่องนอนได้เลยนี่
มาถาม ว่าสิมาถามข่าวได้เป็นได้บ่งวดวันหัน
เว้ย เว้ยได้แล้วแต่ว่าเขาเจ้าของว่าให้ซื้อเนี่ยอยู่รถคันนี้
แสดงว่า
5775นั่นงวดกวน
อืม
ฝันเกี่ยวว่าได้ถ่ายลง YouTube นั่น บาดนี้ก็เลยมา ซื้อน้ำว่าสิซื้อน้ำบักคักๆอีกแล้วแต่ว่าบ่ได้แล้วนี่
อืมแต่ว่าเห็นแต่รถเขารออยู่
675 57
เออคือคักแท้เนาะคือว่าอยู่ โชคดีอยู่
พุ่นขั้นพุ่นก็คือกันเด้นั่น
บ่
บัก
อ๋อ
เลข9779ก็ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ดอกว่าเครื่องคาก็เอาตัวเฮ็ดจังได
อืม
แต่ว่าอัน75เขาบ่ขายแต่ที่แรกพุ่นละ อันเหนาว่าสะดอก บ่บุญเงินนี่พี่น้องอย่าว่าซื้อได้หมดทุกแนวเด้อ ของเก่าบ่เสียเด้อ
ตัวมากๆก็บ่ได้ดิติ
อันซื้อเลขอันบ่ได้นี่ล่ะพี่น้อง
เออ มันนายเหรอ
จังว่ามันนายอยู่เดียวนี่ แต่ว่าก็ฝันดีแล้วเด้ฝันล่างหัวเลขก็เด้
ฮะ ล่างหัวเรียกอยู่บ่
ฝันเมื่อคืนนี่
ว่าสิมาถามตาอันนั้นซื่อๆที่แรกว่าสิถามว่า โชคดีบ่สันดีเด้อเนี่ย
ไว้กระโจกอันซาว่า
คัน ทราบว่าโชคดี ก็อยากถามต่อเด้อนะพอดีก็ย่ำๆให้ฟังก็สิถามเลยแล้วบัดนี้
ไว้ถาม บ่ถามก็สิเว้าสู่ฟังเด้อกันฝันคักฝันนี่
<laughs> แสดงว่ามึงหันทั้งบนทั้งล่างนี่แม่นบ่
ไว้ทั้งบนทั้งล่างเขาเต็มให้ว่า
เต็มเกิบ เออ
ไว้ดึงใส่เสียงให้ปาดเลยมันตัวพี่น้องบ่ มองมันแล้วรถไป
<laughs> หอกเสียงมีดฟันเล่นรถกันว่ามาตี
ให้ว่ากันฝันนี่ แต่ว่ากันฝันแล้วคันบ่ฝันดูฝัน รอมือสิออกมาฝันนี่
อืม
มาซ้ำตัวเก่านี่คือสิเสียงรอมือสุดท้ายเรียกสิออกสินะ คันมาฝันว่าได้หยังได้นั่นได้นี่
อืม
มันต้องได้นะแต่ว่างวดนี้เริ่มขึ้นมาแล้วเพิ่นมาซ้ำบอกตัวไว้แล้วไป
อืม
บ่มองมันแล้วโลด ซ้ำบอกตัวจังไรที่ฝันอยู่เฮียนในบ้าน พี่น้องฝันผู้ละฝันอยู่เฮียนหลังในที่
โอ้
ข้างอันพะไยผู้ละข้างน้องสา
ฝั นล่างหัวเลขนี่มันบ่
แมน
ของงวดนี่มันบ่เอาว่ามาบัดที่นี่โอ้เรื่องเดี๋ยวยับเข้าจักหน่อยก่อน
แมน คือจังเสียงว่า ก็ขวาน้ำเนี่ยน่ะแต่ว่านอนอยู่พี่ละอยู่ล้านพี่ละแต่ว่าไปฝันเกี่ยวกับในบ้านนี่จังได
อืม
แต่ว่ากันฝันตะเก่านี่
อืม
บ้านเลขที่นี่บ่พลาดดอกพี่น้อง
ฝันมาจากไหนเนี่ยความฝันคือสิเล้งใส่บ้านเลขที่
ไว้ กับฝันว่าอยู่บ้านเลขที่นั่นล่ะฝันอยู่หัน ว่ามีคนเฒ่าคนแก่เพิ่นตายไปแล้วล่ะหลายหลายเต็มเฮียนเลย
อื
จักเพิ่นมาจังได
ม
แต่ว่าจำหน้าบ่ได้
ผู้หญิงผู้ชายถึงผู้หญิงผู้ชายบ่หรือจังได
ไว้ ส่วนมากสิเป็นแม่ยิ่งหลาย
โอ้ผู้หญิงหลาย
ผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่าแม่ยิ่ง
อืม
ผู้เฒ่าผู้ชายว่าแม่น บ่หลายคนดอกเว้ยตามที่จังในฝันนี่
อืม
อยู่พญาจักเพิ่นมาหุ่มมา ล้อมีหยังดอกอยู่ในเฮียนนั่นล่ะว่าคือจังสิเป็นบุญกับบ่แม่น สิเป็นงานกับบ่แม่น ห้วย คันจังความคิดว่านี่เตือนขึ้นมานี่หูเมียขึ้นแจ้งคอรอนแล้วฝันเลี้ยงเดียวนี่
ฝันว่าจั่งใด
ห้วยฝันว่าเพิ่นผู้เฒ่าซุ่มตายไปแล้วน่ะจักผู้ใดดอกบ่ฮู้จักหน้าจักคนดอก
อ๋อ
เพิ่นเอาลูกมาให้ว่าซั่น
เอาลูกมาให้ ผู้ฝัน
เด็กน้อยนี่ แดงๆอยู่นี่เด้
โอ้
ว่า ห้วยเอาคนหลายๆนั่นล่ะแม่ใหญ่หนึ่งเล่าปยกมาเนาะ
อืม
ยกมาเอาบักลาลูกมึงว่าจังซี่ล่ะ
อืม
เอาลูกจังไหนอีแม่ว่าซั่นดอก ผมก็เป็นคนเว้ากับผู้เฒ่าเนาะก็เว้าดี
อืม
เว้าน่ะเพิ่นก็ว่าจังไหนอีแม่ลูกผู้ใด อันในความฝันก็ยังงงอยู่วันเถอะ เข้ามาลูกผู้ใดแล้วเราก็บ่ปากเด้
อื
ก็เป็นสัญชาตญาณก็สิแม่นผู้ล่วงลับไปแล้วพุ่นละพี่น้อง
ม
ก็บ่ปากบาดนี้มีผู้หนึ่ง เว้าขึ้นมาผู้เฒ่าไม่ยิ่งเด้ ผู้
ครับ
อุ้มมาบ่ได้เว้า แต่ว่าผู้นั่งอยู่ข้างน่ะเล่าเว้า
อ๋อ
ขึ้นมาว่า บ่แม่นลูกข่อย แม่ลูกเจ้าว่าจังซี่ล่ะแม่ใหญ่นั่นว่า
อืม
ลูกตัวละปากกาเอาไปโลดพะนะ
อืม
เอาไปอุ้มไว้ว่าจังซี่แม่
อืม
เอาไปอุ้มไว้เอามาอุ้มจังไหนอีแม่ว่าซั่นดอกอันบ่แม่ลูกผม เอาโลดบ่แม่นก็เอาโลดว่าจังซี่แม่
แม่นบ่แม่นก็คุ้มให้เอาแม่นบ่
เบื่อคุ้มให้เอาเลยวันตอบ เอาก็เลยอุ้มก็บ่ให้เด้เด็กน้อยก็อุ้มมากก็ดีๆดิ้นงอแงวงอแงวอยู่มือนี่ล่ะ เอาหัวไปทางนี้ล่ะอุ้มอยู่จังซี่ อุ้มแล้วก็เลยว่าจักสิเอาไปใส่น่ะแม่
อืมจักสิเฮ็ดจังใดเตี้ย
อันยายก็บ่เห็นจักสิเฮ็ดจังใด
อืม
อุ้มอยู่จังซี่ล่ะอุ้มไว้ล่ะปัน ผู้เฒ่าชมนั่นก็แซวแซวกันอยู่เด้ ไอ้ว่าแซวอยู่ในเฮียนน่ะ
อืม ครับ
จังฟังดอกพี่น้องอันบ้านเลขที่เดี๋ยวจังเว้าอันฝันนี่ล่ะ
อืม
อัน พ่อจะ โดนเติบเป็นเมินๆผู้เฒ่าเป็นให้หายไป
อืม
ในฝันนั่นเด้
บ่เห็นยางไปไสแต่ว่าน้อยลงน้อยลง
บ่ หน่อยลงหน่อยลงเป็น คือจังจะขวางเนี่ยคำว่าฝันโอ้ยบ่เราก็คนจริงลูกนี่
อืม
มันเป็นคือจัง อันปาฏิหาริย์นี่หยังจักอย่างจังซี่นะ
อืม
ในความฝันความคิดอยู่น่ะก็อุ้มอยู่ ก็อุ้มเด็กน้อยนี่แหละอุ้มเด็กน้อยผู้หนึ่งแต่ว่าเป็นเด็กน้อยไม่ยิ่ง ว่าสั่น
อืม
เป็นเด็กน้อยไม่ยิ่ง อุ้มอยู่ พออุ้มแล้วไป เป็นเมินๆเป็นผู้เฒ่าน่ะก็หายไปหายไปบ่ยังจักคนเด้
อืม
มานี่แจ้งออกแจ้งออกเป็นสวงว่าโลด
อ่า อ่า
เด็กน้อยยังค้ามืออยู่เด้
บ่
เด็กน้อยผู้นี่ กาบ่มีผ้านุ่งแดงๆกะโตกะเหลียวเบิงแม่นว่ากะเหลียวเบิงว่า
อืม
อัน เว้ย ก็บ่เคยฝันดอกจังสี่แต่ว่าขันฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่เฮียนหลังนั้นนี่ ของลูกของเก่านี่ให้ว่าบ่พลาด
อืม
งวดนั้นเคยออก3 ตัว บน2 ตัวล่างน้ำกัด
อืม
ก็สิว่าเด้
บ้านเลขที่เท่าไหร่
85 หมู่ 10
85 หมู่ 10
ลูกก็เลยซื้อเลข
อืม
085เต็มเต็ม
อืม
บาทนี่อันตัวเลขที่ตัวนี่จับไขว้กันเหมือด ออกลาง
ออกล่างพร้อม
15
15
ซื้อ815
แล้วก็ศูนย์อัน85อีก
แมนสลับอยู่ในสี่ตัวนี่สามตัวนั่นเทิงตัวเทิงจริง
อืม
วันเถอะ งวดนั่นเด้มีเทียนั่นล่ะเราก็จังมาฝันอีก
งวดนั่น อืม
คือเทียนั่นนี่ก็ฝันว่าผู้เฒ่ามา ผู้เฒ่ามาแต่ว่าเด็กน้อยแต่มากอดข้อกันอะไรมันหนีมันก็บ่หนี
อืม
อันฝันตะจี้ที่ตีใส่เด้อยู่เฮือนหลังนั้น
อืม
ก่อนที่ว่าอัน ดำก้ามใหญ่มาอยู่น้ำนั่น
แต่ว่า
นั่นละได้ตัวนั้นก่อน
แต่ว่าบัดนี้ผัดฝันว่าผู้เฒ่าเด็กน้อยมาให้เลย
แมนให้อุ้มไว้เหนียวจนแจ้งพะยังว่าจังไดเฮาสิตีว่า
อืม ว้าย
บ่มีตัวตีดอกไป
ก็มีเท่านั้นตัวบ้านเลขที่
อันเลขที่ตัวนี่85 หมู่ 10นี่
อ่า
อยู่หน้าบ้านนี่
ก็เท่านั้นเด็ก
บ่มี บ่ให้ว่าบ่มีความคิดตัวดอก
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้หญิงก็เป็นแปด เจ้าก็เป็นห้า มันก็มีเท่านั้น
อันศูนย์นี่ก็เป็นไปได้แหละ
ศูนย์ในของบ้านเลขที่ ของบ้านเลขที่
บ้าน
อ่า
ศูนย์ ก็ดู
มันก็อาจจะมาแบบเก่าก็ได้ดีล่ะ
ก็คิดว่าอยู่ จังในดุลพินิจนี่ คันได้ฝันจังซี่แล้วนี่ คิดว่าคันล้อมือสิว่าคันฝันเกี่ยวอีกนี่
แม่นแท้
คันเกี่ยวกับ เฮี้ยนหลังนั่นล่ะ น้อยนักน้อยหนาที่ฝันเกี่ยวเด้ เพราะว่ามือนั่นเพิ่นวันที่16เดือนเพิ่นไอ้ยกไอ้พญายแม่นบ่
อ่าอ่า
เพิ่นเฮ็ดจัดงาน
ครับ
ก็เลยว่าบ่ได้เข้าไปก็เลยอนุโมทนาบุญกับเพิ่นเอา ไปแม่นบ่
ครับ
ว่าเจ้าของยากนะก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยอนุโมทนาบุญไปวันที่16วันหันละงวดก่อนนี่
กระสันเขาก็ตีตัวนี้แล้วสนะ815นี่แล้วตัวเคยมานี่แล้ว
เว้ยก็ตีตัว
815 851 518
บ้าน ตัวมันเคยได้เคยออกนี่แล้ว เฮ้ย
85เป็นนี่แล้ว
แม่น ไว้ กันว่าก็จังจะตีนั่น
เพราะว่า
คันสลับถือเตรียมนี่ก็คือเตรียมเลย
อืม
851
851
851หรือ085นี่
อ่า
ให้ว่า 5ไอ้015ไปจังซี่ แล้วก็518ไปจังซี่
เพราะว่าชั่วโมงนี้ อาจสิโชคดีแต่น้ำรถดีเนาะ เนี่ยทะเบียนรถอ่ะ
นี่ ก็น้ำรถก็มีแต่ว่าบาดนี้คันนี้ออกแล้วคันนั้นก็ออกงวดก้อนนั่น
คันนี้ 75
คันเวียดนั่น
ฮะ
คันเวียดนั่นนี่เบิ่งเลขนั่นนี่ เข้า 79ก็อยู่หันอีกงวดอีก
ออก 79 อยู่หัน อันนี้ก็75ออกไปแล้ว
คันพุ่นการ
คันนี้ออกเท่าไหร่ครับ
819กับคันพุ่นอีกคันนี้ก็ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สิฮะสิน้ำรถ
นี่ 7997
คันอยากให้เห็นคักนั่น ที่ว่า
นี่เด้เด้เด้ นี่เด้
นี่
ที่บอกคันนี้ว่าขนาดเนี่ย
เต็มเลยมันต่อเพราะว่า
8851เนี่ย
อันนี้บ่ได้ฝันเกี่ยวเล่าหรอกแต่ว่า
นี่ก็รถในบ้านคือเขาตัว
แม่นรถในบ้านคือเก่าพุ่นคันหนึ่ง หาว่าเลขต้องมี7มี9มี8นี่ บ่พลาดดิ โอ้โหตาเก่า
851โอ้ทะเบียนรถมาแบบเดียวกันหมดเลยตอนนี้รถหลายๆคันทะเบียนเกี่ยวข้องกันหมดตอนนี้ อ่ะนี่รถบ้านลุงของเก่านะครับ
แม่น พูนคันหนึ่ง
หรือว่าเอิ้นกันลุงเสือ
พี่น้องมึงเนี่ย
คันนั้นเอาไว้ยังพูดละ
สี่คันเบิด
เอาไปอยากเอาไปได้พูดตีคาดยาง <laughs> คาดยางนี่ รถ3 คัน4 คันอยู่นี่
จำได้อยู่หรอก 7819 คัน
แต่ว่าคันนี้ออกไปแล้วงวดมังหันเนาะคันนี้เนาะ
แม่น
ออกไปแล้วนี่ 7997
นี่คันนี้ คันนี้ก็งวดเพิ่งหัน
คันนี้ก็งวดมังหันนี่
งวดก่อนนั่น
รถพระเนี่ย
ให้เต็มเต็มงวดเนี่ย รถส่งพระดอกเนี่ย
อันนี้รอสอพอนี่รถส่งพระเนี่ย
30ทัดนั่น โอ้สีองค์รักคุณเนี่ย
แต่ว่าสนใจคันนี้แล้วดิมันเข้ากับความฝันไหม
สีดวงรักคุณเนี่ยนั่นบ่ธรรมดาเลยรถ
เนี่ย
อยู่ในม่อนได้ครับพี่ว่าปัญหาว่า
พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อความฝันของลุงเพิ่นหาเทียเตรียมเกิบอีกงวดนี้
ว่า
ส่วนมากแล้วปฏิมา851เราก็เอา85มาออกข้างล่างอีกว้าย
งวดก่อนนี่ ลืมเกิดว่าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันขายไปก็เจ้า เตรียมเลย597เลย ที่เทียนที่ฝันน่ะ
เอา พี่น้องก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ851นะครับ ลุงของเก่าเพิ่นตี851
แม่น
อาจจะอยู่ในนี่นะเรียกว่าเกินนี่หรอกอยู่ในนี่คักๆละ
นี่ละ เตรียม
พี่น้องเฮงๆรวยๆโชคๆมันๆนะครับเด้อ สวัสดีครับ